โอ้โห กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะ เห็นไหมเห็นวัวไหม เยอะแยะเลย น้องวัว ดูดูดูเดินมาหาด้วยน่ารัก <laughs> ลิงน้อยก็อยากจะจับนะคะ โอ้สลอนเลย เยอะเลยเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาอยู่บนแทรกเตอร์แล้วนี่ลิงน้อยอยู่ในแทรกเตอร์นะคะ แทรกเตอร์เขาทันสมัยมากเลยเดี๋ยวมีจงมีจอมีเกียร์ อะไรสารพัดอยากได้สักคันหนึ่ง <laughs> วัวน้อยวัวน้อยมันกลัวมันกลัว น่ารักน่ารัก ขึ้นแล้วค่ะ น้องลิงน้อยนะได้ตัวใหญ่แล้วได้โผล่นี่ตัวเบอเริ่มเลย ลิงน้อยชอบเลย ของชอบลิงน้อย สนุกไหมลูก ยังไงคะสนุกไหม เอ๊ะชอบเลย ตอนนี้คือคนเริ่มมาเยอะจากตอนแรกที่เรามาคนน้อยๆใช่ปะตอนนี้คือคนเพียบเลยนะจ๊ะ แก้หนาวดูโชคดีที่อเล็กซานดรามาก่อนคนอื่นนะคะได้ถ่ายก่อนตอนนี้คือแถวยาวเฟื้อยทั้งสองอันเลย มีทำป๊อปคอร์นอย่างนี้ด้วยนะเอาดู ไอตัวนี้ที่มันพยศเมื่อกี้นะโอ๊ยจะไม่อยากให้ลิงน้อยนั่งเลย มันจะโอเคไหมเนี่ย มันหงุดหงิดด้วยนะ อ๋อไหวไหมเนี่ยลูกอันตัวนี้ชื่อมอลลี่นะคะ เธอพร้อมที่จะขึ้นตัวนี้ไหมอเล็กซานดราก็บอกขึ้นเลยจ้ะ ไม่กลัวเลยเก่งมาก เก่งมากช้า ดูบรรยากาศนะคะคนรอเพียบเอ่ย เตรียมพื้นที่รอน้องวัวออกมานะคะเอามานี่มาโรยก่อนโอ้ยจะได้ไม่ลื่น เตรียมพื้นที่ก่อนเตรียมพื้นที่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเราเริ่มปล่อยเป็น step step ออกมาแล้วมันเริ่มมาแล้วอุ้ยตื่นเต้นมากเลยดีใจดีใจน้องวัวดีใจมากเลยแย่งกันมาเลยอ่ะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดโอ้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 ดีใจดีใจโอ้ น่ารักมากโอ้โยโยดีใจ สุดยอดโอ้โห โอ้ ดีใจมากมากเลย ว้าวว้าวว้าวแย่งกันใหญ่เลย แย่งกันมาโอ้ยเบียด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 กันระวังนะลูกระวังโอ้ย โอ้โห กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ดีใจสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> โอ้แม่เจ้า โอ้ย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 โอ้โห น้องดีใจสุดยอดเลยนะคะ ได้ออกมานานแล้วที่ไม่ได้ออกมานะ หน้าหนาวจะอยู่แต่ข้างในไง นี่ปล่อยออกมาครั้งแรก โอ้โห เบียดกันเบียด เบียดเบียด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดกันใหญ่เลย โอ้ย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 รอคิวรอคิวตัวนี้ตัวนี้ผอมจัง โอ้จะไปไหมเนี่ย เอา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 โอ้ ตัวสุดท้าย <laughs> โอ้หนักนมหนักนม
Whoa, uh-oh.
จะไปตรงไหนดี ดีใจเกินไม่รู้จะไปทางไหน วนไปวนมาโว้โว้โว้
Okay.
โอ้เออควันออกจากปากเลยอ่ะ ชื่นสดชื่นกระดึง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 เอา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 โดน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 เอาเล่นกันหรือว่าสู้กันเนี่ย เล่นกันหรือสู้กันเนี่ย เอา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 